ผมก็พอยิงได้อยู่นะ แบบใครจะบอกผมเก่งแต่บอทอะไร ผมไม่ได้เก่งแต่บอทนะ
They call me a god. They call me a god.
โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าหกหนึ่ง กันอีกเช่นเคยนะผมนะ โดยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire นะครับผมนะ Free Fire วันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะมาลองเล่นโซนฟรีสไตล์นะครับ ผมจะฝึกดีกว่าไม่ได้ลองเล่น ในเมื่อผมไปเจอแม่งแต่เอ้ยเมื่อกี้มันเป็นอะไรกันวะ อัปเดตเกมเวอร์ชันใหม่ <laughs> คือมันยังเล่นไม่ได้แหละ เออโอเค ผมจะไปอัปเดตเกมเลย ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ไปโซนฟรีสไตล์ก่อนนะ ไป let's go เอ้ยผมจำได้ว่ามันต้องเลือกปืนก่อน ถูกปะผมต้องเลือกก่อนนะครับ เลือกปืนก่อน ปืนอะไรดีวะ เอาปืนที่เราชอบนะครับ ปืนเนี้ยต้องใช้ ผมว่านะ เดี๋ยวผมต้องสลับเป็นปืนลองเอา เอ เค ไหมปืนที่เราเจอบ่อยไหม ผมขอสลับปืนก่อนอ๋อที่เป็นช่องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เคียวผมว่าทิ้งไปเถอะ ไม่จำเป็นนะครับ มันจะเกะกะเราเปล่าๆ เกาะเกาะต้องมีเกาะด้วยไหม กระเป๋า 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 ทำไมเยอะเลยอันนี้ <laughs> เต็มเลยอะนี่แหละ มันจะได้พันยาอะไรกันได้ ไอวอลพุ่มไม้ เอาไปทำไมวะเนี่ย อาจจะไปใช้ในอนาคต เออ เราไปโซนเลยนะครับ ไป red zone เลย น้องๆ เฮ้ยทำไมดูแบบคอมพี่มันหน่วงๆวะวันนี้น้อง เราจะมาเล่นโซนฟรีสไตล์ <coughs> เผื่อคนเขาจะเฮ้ยเฮ้ยปึ๊บปึ๊บ ก่อนเลย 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 เป็นบ้าอะไรวะเนี่ย เฮ้ยตรงตรงวันนี้เมาส์หน่วงว่ะ เอ้ยไม่ใช่เมาส์หน่วงคือคอมกูเป็นอะไรเนี่ย สงสัยผมถ่ายจากคลิปที่แล้วมาด้วยนะครับ อืม คอมใช้งานหนักเกินนะครับ ถ่ายมาหนึ่งคลิปแล้วไง ถ่ายโรบอกเพิ่งจบไปนะครับ โรบอกแย่งไอติม อุ้ยโดนหัว เรียบร้อย ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ปืน ปืนแดงๆเมื่อกี้ตัวที่ยิงเรานะ ผมจะยืนดักอยู่แถวๆนี้แหละ เฮ้ย โดน โดน อุ้ย น่าเสียดายนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดใหม่ก่อน เกิดมา อุ้ย มาเกิดตรงกลาง อุ้ย เกิดตรงกลาง กลางดง อ๋อ วันนี้ไม่ทำอะไรแล้ววันนี้ อุ้ย ผมพลาดตรงที่ผมไม่สามารถวางไอวอลได้เป็นไรวะ หรือว่าผมไอ้นี่ไปวะปึ๊บ เอ้า วื้อ ปืนนี้แหละเยี่ยม เออ นั่นแหละเยี่ยม ปืนเนี้ย เอาระเบิด เก็บระเบิดมา เก็บดีวะ เก็บของเต็มแล้ว อุ้ย โห เออ มันมีระบบ อ่า อันนี้ปะ ชักเร็วไหมวะ ปืนเหี้ยนี่แม่งชักโคตรช้าเลย อุ้ย อ่ะ โคตรนัวผมโคตรชอบเลยอะไรแบบเนี้ย ไปดิไปดิไปดิน้องๆ เฮ้ยคนอยู่ข้างบน ไปข้างล่างก็มีไอ้เหี้ย หลบก่อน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 เดี๋ยวแม่งหาว่าผมมาอยู่ตรงนี้ทำไม ก่อนดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ไอ้บ้า เรียบร้อย <laughs> เจอกูดักดิ อุ๊ย <laughs> มันหมดแล้วพอดีไอวอลผมอะ เออนั่นแหละเยี่ยม โอ้โหโหโห โคตรเอา เออแค่นั้นแหละ ว่าจะตายปะโท <coughs> เฮ้ยทำไมอยู่ๆอยู่ๆอ๋อโอเค โอเคโอเคอยู่ในที่แคบมันจะเป็นอย่างนั้นนะมุมกล้องโอ้โหไม่ไม่ค่อยชินเลย เอ้ยสนุกนะทุกคนถ้าเกิดใคร <laughs> ใครมาลองฝึกก็ลองได้นะครับมันมันหมดกี่นาทีวะตรงเนี้ย อุ๊ย นั่นแหละข้อเสียผมอีกอะลนไงลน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  เฮ้ทุกคนผมมาฝึกไปเรื่อยๆนะ อุ้ยเหี้ยเกือบตายสัตว์ โอ้โหแม่งใช้ปืนอันนี้แม่งโคตรดีเลยว่ะ ไม่ได้เปลี่ยนไง <coughs> ระยะใกล้เราต้องใช้ปืนนี้ เรียบร้อย อืม แม่งยิงกูตุกตุกตุกตายเลย เฮ้ย ใครทำเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยทำไมมันไม่ตายวะ น้องๆ หรือมันตายไปแล้ว แล้วกูยิงอะไร ถ้ามันตายไปแล้วกูยิงอะไร <coughs> เฮ้ย โอ้โห ลืมไปมันเดินช้าเว้ยทุกคน เฮ้ยตายคู่บ้าเปล่า มันยิงกันเองจนตายเลยอะ สุดยอด อันนั้นอะไรออร่าแดงๆนั่นอะไร เสี่ยงเหรอ คนเสี่ยงอันตรายเหรอ อะไรอะ ทำอะไรอะเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยทำไมปืนนี้มันยิงได้หลายนัดจังวะ อ๋อคนละซองกับเรานะครับ ไอหนึ่งหนึ่งแปดแปดเจ็ดอะไรนั่นใช่ไหม อุ้ยสนุกดีว่ะ เออเออเออ ก็ได้อยู่นะ อุ้ยใครวะ ใครมันยิงกูขนาดนั้นวะ <coughs> อุ๊ย โอ้ยกูกำลังแบบยืนแบบฮิวตัวเองอยู่ แม่งเลือดก็จะหมดไง อุ้ยโอ้โห เหี้ยใครยิงกูขนาดนั้นเนี่ย จะบ้าหรือไงอ๋อแม่ใช้หงอคงด้วยนะ เออดีเหมือนกันวะหงอคง โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่งปืนแม่งใช้ลูกซองกันหมดอะ อะไรเนี่ย <laughs> อะไรกันเนี่ย เออเขา reload เร็วยังไงวะ โอ้โหโอ้โหอ๋อมันมัน reload เร็วได้นะครับทุกคน <laughs> กูทำอะไรอยู่เนี่ย <laughs> มึงจะวาง ice wall อะไรกันเยอะแยะวะเนี่ยเฮ้ย เอ้าแล้วกูเกิดมาที่เดิมไอ้ห่า เออนี่แหละที่กู <laughs> กูยิงตั้งนานแล้วไอ้น้อง เออนั่นแหละที่ <laughs> นี่ไง นี่ไง อ๋อโอเคปุ่ม reload เร็วผมจะกดค้างไว้เลยนะ <coughs> เฮ้ยหนุกดีว่ะ เออหนุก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  นี่ไง ช็อตพิเศษ อ่ะน้องๆเอาไป เฮ้ย โอ้โหยิงกูอยู่นั่นน่ะ บ้าปะเนี่ย มึงบ้าปะเนี่ยเอา ยิงข้างหน้าข้างหลังยิงยิงข้างหลังข้างหน้ายิง อุ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ม้วนตัวโคตรเร็วเลยไอ้หมอเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาไอ้เชี่ยเฮ้ยกูไปหมัด กูไปใช้หมัดไง ไปเก่งซะแล้วไงกูอะ ไปเอาหมัดไงออกหมัดไงออกหมัดพิเศษนะครับ ไอ้เชี่ยกูเข้าไปไม่ได้เฮ้ย <laughs> มาดิมาดิ มันจะมันจะออกมามันจะออกมา โอ้โหไอหมอนี่แม่งเก่งปืนนี้จริงๆว่ะ หลายรอบแล้วนะไอหมอเนี่ยเก่งเก่งจริงเขาเจ๋งจริงคนนี้ <coughs> หรือว่าผมกากก็ไม่รู้ ผมเห็นคนอยู่ในนั้นนะ มันจะรู้แล้วว่าเราอยู่เนี่ย ทัศยะช่วยด้วย ทัศยะช่วยด้วยทัศยะช่วยด้วยเอา ใครวะ <laughs> ให้ไปยิงกูวะ ทำไมกูมองไม่เห็นวะหรือไม่ได้มอง ไม่ใช่มองไม่เห็นหรอกกูไม่ได้มองเขาแหละ มึงจะเอากระทะมาทำไมเนี่ยเฮ้ยไม่ต้องใช้หรอกกระทงกระทะมึงใช้ทำไมอ่ะ มึงบ้าปะเนี่ย แล้วกูไม่ได้ใช้สไนด้วยอ้าวจะโดนได้ไงวะดูดิเขาเฮ้ยเขาใช้ปืนแปลกๆไม่เหมือนเราเลยอะ ไม่ต้องเอาดาบมาก็ได้มั้งมันไม่ได้ใช้ โอ้โหเฮ้ย ปืนนี้มาใกล้ๆกูต้องเลย นี่ไง โดนเองซะบ้างมึงอะ นี่ไงที่กูต้องการนะ โอ้ย เหนื่อยชิบหาย <laughs> โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดิดูวิธีการเล่นเขาดิ ผมจะศึก อย่าไม่ทันได้ศึกษาแม่งมายิงกันซะละ เผื่อจะต้องไปเจอคนที่อ่าแข็งแรงแข็งแรงกว่านี้หน่อยแต่พอกับกูที่มึงแม่นนะ มึงอะ กับกูที่มึงแม่นยัง กูไปกับเขาบ้างดีกว่า นี่ไงสัตว์ นี่ไงสัตว์อุ้ย ขอสักยี่สิบคิวเฮ้ยอันนี้มันมายิงแล้วเหรอโอ้โหแม่งสุดยอดว่ะ ยอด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 เลยเว้ยมึงอะ <coughs> เรียบร้อยเรารอคุมโซนแถวๆนี้ดีกว่า นี่ไงเดี๋ยวก็มีคนเกิดเห็นปะไข่ร้อนด้วยไข่ร้อนด้วย ไข่ร้อน เฮ้ยโหเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้ตัวดีเลยเมื่อกี้ เสือไม่ได้อันนี้กับเขา เราต้องเล่นระยะไกลบ้างแล้ว อุ้ยเฮ้ยเขาระยะไกลทีโอ้โหตายกูอะ เอาแล้วกูเอาลองดูไอ้นี่ไอ้หมอนี่ก็เก่งนะไอ้หมอเนี่ย ไอ้หมอนี่มันแปลงร่างได้ไงหงอคงเออมันอยู่ได้นานแค่ไหนทุกคนรู้เม้นบอกผมหน่อยนะ ผมอยากรู้ว่าเขา อืม เอ้ยโอ้โหโอ้โห ไอ้นั่นก็เก่งนะ ทำไมมันไปหาคนอื่นไม่ได้วะปะโถไอ้กูงงมากเลย เอ้าไม่เห็นได้ไงวะเออเหมือนกูแหละเมื่อกี้กูก็ไม่เห็นเหมือนกัน เราลองใช้ปืนนี้ดูโอ้ยปุ่มกดยาก เซ็งแล้วกูเริ่มเซ็งแล้วอันนี้ เออ นั่นแหละ ยิงจากข้างหลังแม่งเลย กูเป็นพวกแบบเข้าข้างหลังไง พวกสว่างไง <laughs> สว่างเกมเมอร์ไอ้อะกูอะ อุ๊ย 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 มันมาแล้ว มันก็ข้างหลังกูเหมือนกัน โอ้เชี่ย โอ้โหแม่เอ้ยไอ้หมอ ไอ้หมอนี่ ไอ้หมอนี่แม่งสเต็ป สเต็ปนักแข่ง หมอนี่สเต็ปนักแข่ง เรียกสเต็ปไฮไลท์ป่ะ ไอไฮไลท์ป่ะ เขาเรียกไฮไลท์แหละแบบนี้ อ่ะ อ่ะ ลองดูดิ ลองดูดิ อ่ะ ดูดิ ดูดิ อ่า เขา เขาปากันอย่างนี้ เฮ้ย เขาวางเร็วมากเลย ice wall ผมวางแบบไม่ค่อยเร็วเลย แต่ผมก็ยืนได้นานอยู่โดยที่ไม่มี ice wall นะ เพราะผมใช้ ice wall คนอื่นเนี่ย โอ้โห เกิดมากับไอตัวใหม่พอดี กู ขอโทษนะ <coughs> เมื่อกี้มึงยิงกูใช่ไหม อืม เหี้ยรำคาญเหลือเกิน เป็นห่าอะไรนักหนา เบื่อจริงๆไอ้สเต็ปนักแข่งอะไรเนี่ย แม่งเอ้ย ใครมันใช้ปืนชาร์จอะไรบางอย่างวะ กลางเหมือนกันนะ ice wall เอาดิ กูต้องยืนรอระวังหลังด้วยนะ เวลาเขายิงมานะ มันจะคิดว่าเราเอาไปแล้วเว้ย ใช่ไหม ในความเป็นจริงอ่ะ กูยืนอยู่อย่างนี้เหมือนเดิมแหละ <coughs> เห็นแล้ว เห็น เห็น เราอย่าไปยืนแบบ เราต้องใจเย็นๆนะครับ นี่รูดตัว <coughs> อุ้ย เหี้ยเกิดมาก็ยิงกูเลยเหรอ ได้ดิไอ้หนุ่ม เฮ้ย เชี่ยปืนอะไรวะ มันทำไมมันรัวจังวะ ปุ้ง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 เลย ว้า ไข่ลอด เฮ้ย เซตคอมโบที่เราเล่นเลยแบบเนี้ย ว้าว อืม เฮ้ย เก่งเก่ง เก่งไหมวะ เก่งเก่งเก่ง อืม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  ใช้ได้ใช้ได้ สเต็ปไอหมอนี่ใช้ได้วะ ว้าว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  โอ้โหดันไปโดนไอ้ปืนป๊อแปะ แม่งน่าเสียดายนะครับ ถ้าไม่โดนปืนพวกนี้ผมว่าได้จริงๆ อย่างที่บอกเวลาคุณไปเล่นแบบโดดร่มจริงๆอะมันไม่ค่อยเจอล็อกแบบเนี้ย นานๆจะเจอทีผมว่านะ มันก็เจอแหละ มันเจอทุกปืนเนาะ อืม แต่ว่าอย่างนี้เขาจะเลือกมาแบบโดยสมบูรณ์แล้วไงว่าเราจะเล่นปืนนี้นะ อะไรเงี้ย เราจะเล่นปืนนี้นะ เราจะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มัน มันเลือกมาแล้ว อย่างเราเนี่ยไม่ได้เลือกหรอก ก็พอได้อยู่ พอได้ พอได้ ผมก็พอยิง ผมก็พอยิงได้อยู่นะ แบบใครจะบอกผมเก่งแต่บอทอะไร ผมไม่ได้เก่งแต่บอทนะ ผมไม่ได้เก่งแต่บอทนะ ผมบอกให้ เออ ผมไม่ได้เก่งแต่บอทนะ ผมก็เล่นเกมมาเยอะ อื้อหือ <coughs> ไปไหนแล้วมึงอะ มึงมานี่ มึงมานี่ กูรู้มึงอยู่นี่ มานี่เลยมึงอะ อืมเอามันก่อนเอามันก่อนเฮ้ยโอ้กูกูโดนกูจะบวกกับซองแม่งจะเอาปืนกลมายิงกูอีกอ่ะพอกูพอกูเล่นเอาปืนกลมาเล่นนะน้องๆดู <laughs> พอปืนกลมาเล่นนะเดี๋ยวซองมานั่นไงซองบุกหลังละนั่นไงนั่นไงนั่นไงโอ้โหเสียดายครับไอ้นี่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 เดี๋ยวเจอกูมึงอะใครไปยิงหลังกูวะ <coughs> ใครมันยิงหลังเราวะเมื่อกี้มีนะมีนะผมว่ามีตัวหนึ่งอุ้ยใครยิงกูอีกเนี่ยอ๋อไอ้นี่นี่เองเสียงลูกซองป๊อปแปะโอ้ยยิงจากหลังกูเลยเหรอโอ้ยตัวล็อกลีตัวนี้เขาโหดจริงๆนะผมไม่ไหวเลยผมสู้เขาไม่ค่อยได้ครับถ้าเป็นตัวนี้อุ้ยมัวแต่ดูทัศยะไงไม่เคยเห็นไงกูอะ <coughs> ไอ้ซองนี่เก่งจริงมันทำไมยิงได้บ่อยกว่าเราวะไอ้ไอ้ปืนเนี้ยมันมีแค่ลูกเดียวนะทุกคนทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะมันใช้เทคนิคเอาเนี่ยมันใช้เทคนิคอย่างนี้เอานะครับชักเร็วอย่างนี้เอานะหลายๆคนจะไม่รู้อุ้ยอ๋อโอเคมันก็มีสิทธิ์ยิงหัวเราได้ถ้ามันอยู่ข้างบนอย่างนั้นนะในระหว่างที่มึงทำอะไรไม่ได้นั่นแหละโดนกูซะอืมนั่นแหละนั่นแหละสิ่งที่กูต้องการจากพวกมึงคือแบบนี้ยิงไม่ค่อยโดนยิงไม่โดนเพราะมึงโดดจริงๆกูก็เห็นมึงแหละแต่กูยิงไม่โดนกูเองไอ้ตัวนั้นผมยังแก้แค้นมันไม่ได้ผมยังแก้แค้นมันไม่ได้ <laughs> เงยยิงกูอีกแกมึงออกมาดิจะตายแล้วนะจะตายแล้วตัวนี้จะตายแล้วนั่นไงเห็นปะอุ้ยเหี้ยหัวเลยเหรอโดนยิงหัวเลยใครไม่รู้ใครวะทำไมมันเก่งจัง <coughs> เฮ้ยมาดิทัศยะเหรอเออผมลืมเมื่อกี้กูน่าจะลืมกว่ามึงจะรู้ตัวมันก็สายเกินไปแล้วไอ้เหี้ยกางเกงแหยมยโสธรมึงเหรอใช่มึงหรือเปล่าที่ยิงกูบ่อยๆอ่ะใช่มึงไหมแล้วกูจะยิงมันบ่อยๆเหมือนกัน <laughs> <laughs> เฮ้ยสี่สิบคิวแล้วน้องๆเฮ้ยพี่มาเล่นทุกวันเลยได้ไหมเนี่ยอันเนี้ย เฮ้ยหลังจากนี้พี่ เล่นทุกวันเลยนะ <coughs> ตรงนี้เนี่ย ถิ่นกูเลยแหละตรงเนี้ย <laughs> โอ้โห เอาเป็นว่าผมจะอ่ามาเทคนิคใหม่นะผมไม่ค่อยหวักอยากวางเท่าไหร่หรอกไอไอเนี่ยไอวอลเนี่ย ว่าอะไรรู้ไหมผมวางไม่เป็นไงเฮ้ยทำไมวิ่งเร็วจังวะไอ้นั่นอ่ะ โอ้ยวิ่งคนเร็วเลย วิ่งคนเร็วเลย โอ้เยี่ยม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  ยิงเก่งยิงเก่งนะครับ พัฒนากันเยอะๆดีดีดี จะได้เอาเสี่ยงการถูกเปิดตำแหน่งคืออะไรวะ <coughs> ยิงมันตายแต่กูก็โดนยิงเหมือนกันข้างๆใครก็ไม่รู้เอ้ย บ้าปะวะเพิ่งยิงกันเมื่อกี้ <coughs> เออมัน วางไอ้บอลไม่ค่อยได้เลยวะ ไม่รู้มันทำไมกดวางไม่ได้ปุ่มเป็นเฮอะไรนะครับกดแล้วไม่ยอมวางนะครับ หลายๆคนจะเห็นตัวผมอยู่ๆมันก้มวางอะนั่นแหละผมวางแล้วแต่มันไม่วางเว้ย <coughs> นะผมเล็งมันไว้ก่อนเอ้าโอ้ยตายซะแล้วอุตส่าห์จะมานี่ซะหน่อย เฮ้ยคนจะมาด้านข้างนะตอนนี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่ไงมาด้านข้างผมจริงด้วยในระหว่างที่กูกำลังบวกอยู่ข้างหน้านะแล้วมันจะหมดเมื่อไหร่วะเนี่ยไอกิจกรรมมาเนี่ยมันเล่นได้ยาวๆเลยทุกคน มันดันก้มหัวมาหาผมนะเมื่อกี้ผมไม่ได้ยิงหัวมันจังๆนะ ผมวางนี้ไว้ก่อนเผื่อไว้นะ <coughs> ผมเล่นกับแหยมยโสธรดีกว่าเนี่ย ปล่อยโอกาสให้กูได้ยิงตัวข้างหน้าบ้างไอ้เหี้ย แม่ง มึงนี่ มึงนี่เป็นคนยังไง มันมาข้างๆกูละ อุ้ยไปได้นี่หว่าน้องว่าผมนานไปแล้วว่ะตรงเนี้ย พอพอดีกว่าวันนี้ ได้ห้าสิบคิวนะทุกคน พอพอเลย พอแล้ว <laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้วอุ้ยถ่ายมาสามสิบนาทีแล้วทุกคนพอก่อนดีกว่าวันนี้ผมเหนื่อยมาก โอเควันนี้ผมก็ต้องพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับผมนะใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็ธรรมดาธรรมดาชิวๆนะครับนี่วิธีการเล่นของผมมันเป็นอย่างนี้นะครับผมนะใครชอบเล่นแบบไหนก็ไปเล่นกันแบบนั้นนะชอบเล่นแบบนี้นะจ๊ะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนละเหนื่อยแล้วผมต้องไปพักผ่อนแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมกด sub ด้วยนะครับผมนะ
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's